เราจึงหาช่องทางใช้วิธีการ ประชุมสภากาแฟออนไลน์นะครับเลียนแบบธุรกิจเลียนแบบราชการที่ทำกันเราใช้วันเสาร์ตอนเจ็ด เจ็ดนาฬิกาถึงแปดครึ่งบางที บางทีแปดครึ่งทำท่าจะไม่จบ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดคนมีมากจริงๆนะเรายอมรับแล้วก็การประชุมนี้บางทีก็มีข้อจำกัดคนก็อาจจะทำงานดึกแล้วก็บันทึกไว้เอามาสรุปมาแปะตรงนั้นตรงนี้อันนี้ถือว่าได้ผลนะจึงอยากจะแชร์ว่าการมีส่วนร่วมถ้าเราเปิดช่องทางไม่ว่าจะเป็น หลายระบบก็แล้วแต่นะก็ไม่ได้ติดไม่ได้ผูกขาดและต้องเป็นซูมเสมอไป ในวันเสาร์นี้นะครับจากซูม ไอ ดี สี่ห้าสอง สี่ห้าเจ็ด สามสามสามห้านะครับ สี่ห้าสอง สี่ห้าเจ็ด สามสามสามห้า แล้วก็ หนึ่ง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 หกตัวนะครับ เปิดนะครับ อันนี้อันนี้ก็ สี่ ห้าสอง สี่ห้าเจ็ด สามสามสามห้า อันนี้อันนี้เป็นช่องทางที่เราทำ เปิดกว้างไม่ได้บอกว่าลุ่มน้ำน่านเท่านั้นลุ่มน้ำไหนจะไปก็อันนี้เพียงแต่มาเล่าว่าเราทำแล้วได้ผลก็เลยเอามาประชาสัมพันธ์กันนะครับ ก็ ก็จะใช้วันเสาร์ถึงนี้ว่าสานพลังกรรมการลุ่มน้ำเพื่อเปิดใจกรรมการออกสู่สาธารณะและฟังชาวบ้านเขาจะว่ายังไง ครับขอข้ามเรื่องต่อไปกลัวจะไม่จบนะครับ พูดถึงประโยชน์นะครับประโยชน์ประโยชน์ของการเกิดขึ้น ของ ของเรื่องราวการที่มีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมีองค์กรใช้น้ำนะครับประโยชน์มากมายเสียเหลือเกินโดยสรุปก็คือประชาชนได้รับ แต่ไหนแต่ไรมาประชาชนอาจจะแทบไม่รู้เรื่องงง ไม่รู้อะไรจะมาสร้างให้เรื่องน้ำบ้านตัวเองไม่รู้พอไม่รู้ปั๊บ ปฏิเสธการรับรู้อีกต่างหากไม่สนใจใยดีสร้างไปจะมาซ่อมใจแล้วก็ไม่ได้สนใจ วันนี้ถ้าประชาชนเขามีโอกาสรับรู้เขาย่อมจะ วางแผนในการที่จะมาสร้างพัฒนาการบริหารจัดการทุกสิ่งอย่างเมื่อให้โอกาสประชาชน ประชาชนต้องได้รับแน่นอนและก็ความยั่งยืนต้องมีนะครับ ทีนี้ผมก็ข้ามไปเรื่องที่สี่ที่ห้าเนาะเพื่อจะเปิดกว้างคนอื่นได้พูดบ้าง ได้ถามบ้าง มิติใหม่ของการเรื่องนี้นะครับผมมองว่าเมื่อก่อนไม่เป็นเอกภาพ วันนี้การเกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้ย่อมจะมีกรรมการลุ่มน้ำโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดลุ่มน้ำนั้นมาเลือกกันเป็นประธาน มีความชัดเจนสอง ยังมีภาคประชาชนค่อนข้างจะเยอะ จะได้เก็บปัญหาข้อมูลความต้องการเข้าไปสู่ตรงนั้นและสำคัญ หน่วยงานที่ ที่เกี่ยวข้องก็มานั่งคุยกันไม่ว่าจะเป็นกรมทางน้ำกรมทาง ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมหลายอย่างก็มาคุยกันมีปัญหาก็จะมาตกผลึกกันเพื่อผลักดันทำแผนแม่บทอันนี้แหละถือว่าเป็นมิติใหม่อย่างหนึ่งที่ที่จะเกิดถ้าต่างคนต่างหน่วยงานทำปัญหาก็ไปคนละเรื่องกัน ก็คงจะไม่ดีนัก การสุดท้ายอยากจะขอนำเสนอนวัตกรรมอันหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้เป็นนวัตกรรมอันหนึ่ง ต้องขอให้เครดิตท่านผอ.เจนศักดิ์ ลิมปิติ ท่านมีเพื่อนเรียนมาด้วยกันเป็นผอ.ชลประทาน ที่หกนะท่านมีเพื่อนชื่อว่าผอ.ภัทรพล ณ หนองคายเป็น เป็นผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานที่หก ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นเล็กๆนี่คือฝายอย่างหนึ่งเพื่อฝายแกนดินซีเมนต์ สามารถไปใช้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย คือพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็อันนี้เป็นโมเดลนะครับ ไม่ใช่ทำขนาดนี้นะครับอาจจะกว้างประมาณสามเมตรสองเมตร ห้าร้อยเมตรก็แล้วแต่แต่ว่าจำลองมาเป็นโมเดลลักษณะโดยสรุปแล้วก็เรียกว่า soil cement คือดินบวกแค่บวกกับซีเมนต์สองส่วน ไม่ต้องพูดถึงหินไม่ต้องพูดถึงทรายไม่ต้องพูดถึงเหล็ก แม้แต่แบบโครงสร้างที่ที่จะหล่อเป็นแบบหล่อก็ไม่ต้อง กรรมวิธีเอาง่ายๆว่าเขา ลงไปล่องนี่ เล็ก เสร็จแล้ว ก็เอาดินกับปูนสองส่วนแค่นั้นนะครับ อัดลงไปเอาสองเกลือกระทุ้งกระทุ้งให้เป็นร่องกว้างสักห้าสิบเซนขวางลำห้วยเล็กๆลำน้ำที่ไม่มีหน้าแล้งเมื่อเมื่อเดือนกุมภาทำที่จังหวัดน่าน ดึงน้ำขึ้นได้ไง